สวัสดีค่ะ มาดูพลังงานในเดือนกันยายนของชาวธาตุดินกันนะคะ มาขอเอ่อมาไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนนะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ช่วยชี้แนะนำแนวทางให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ขอดูพลังงานของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พลังงานของเดือนนี้นะคะ คุณได้ The Death มันจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตภายนอกของคุณ การหามาซึ่งทรัพยากร การใช้ทรัพยากรของคุณมันจะแตกต่างไปจากเดิมมากๆ ที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี มันมาจากความพยายามของคุณนะคะ ไพ่ประกบคุณได้สองเหรียญ อ่า คุณมีความพยายาม มีความตั้งใจมากในการทำงาน อ่า คุณทำงานอย่างหนักเนาะ คุณทำงานอย่างหนักเพื่อ เอ่อ ต้องการที่จะปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงชีวิตการทำงานให้กับตัวคุณ แล้วก็ทีมของคุณ เนี่ย คุณได้ Queen Sword กับ แปด Wands Queen Sword คือความมุ่งมั่นของคุณ แปด Wands คือการที่งานมันจะเยอะจะมากจะหนักยังไงเนี่ย คุณ คุณจะทำทั้งหมด คุณจะไม่ ไม่ปล่อยให้ เอ่อ มัน คือ คือมอง คุณมองว่าทุกอย่างอ่ะ มันคือเรื่องของการเรียนรู้ มันเป็นประสบการณ์ของคุณ แล้วคุณจะไม่ปล่อยให้มันอ่ะ หลุดมือไป เนาะ อ่ะ เรามาดูใน ในเรื่องของ สองเหรียญ สองเหรียญน่ะ คือไพ่ธาตุดิน น่าจะเป็นมังกรด้วยนะ ถ้าแม่หมอจำไม่ผิด เป็นคนที่มีความขยันมากๆในการทำงาน มีความมุ่งมั่นมากๆ เป็นการทำในแบบซ้ำๆ จนสมดุลและกลายเป็นคนที่มีความชำนาญในเรื่องนั้นๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นลักษณะที่ดีมากๆของชาวธาตุดินนะคะ ที่เขาอ่ะจะรู้วิธีในการจัดการชีวิตการทำงาน การสร้างเงินสร้างรายได้ของเขาให้สำเร็จ สิ่งเนี้ยเขาจะต้องแลกด้วยความพยายาม เว- แลกด้วยเวลา ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณ คุณทำงานเหมือนเป็น The Hermit อะ คือคุณยังจะไม่ได้เปิดเผยในผลงานของคุณ ออกมาสู่สาธารณชน แต่คุณน่ะเก็บสิ่งต่างๆเอาไว้ แล้วคุณก็เรียนรู้จากรากฐานของงานนั้นๆ แล้วก็บ่มเพาะประสบการณ์ที่คุณน่ะคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีให้มันเกิดขึ้นมา อืม สิ่งที่คุณจะทำ สิ่งที่คุณจะทำต่อจากนี้หรือหลังจากนี้นะคะ คุณจะนำงานนี้ค่ะ ได้ The Temperance The Temperance คือตัวนี้เนาะ แล้วก็ประกบกับ แปด Wands คุณจะหาสูตรสำเร็จที่สมดุล Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของการหา middle ground คือหาจุดสมดุลของทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา คุณจะหาสูตรสำเร็จที่ตอบโจทย์ให้กับทั้งตัวคุณแล้วก็ลูกค้าผู้บริโภคในปัจจุบัน และตรงเนี้ย ตรงเนี้ย คุณจะได้รับ คุณจะได้รับ อ่า คุณจะได้รับ หก Wands คือคุณจะได้รับการตอบรับ การต้อนรับ และประสบความสำเร็จมากจากลูกค้านะ อืม มาถึงความท้าทายนะคะ ในจุดเนี้ยมันก็เกิดในสิ่งที่เป็นความท้าทายขึ้นมาเหมือนกัน คือคุณอาจจะต้องรักษาความสมดุล เพราะ Temperance เนี่ยมันก็เป็นการบ่งบอกถึงการรักษาความสมดุลอยู่แล้ว ตรงเนี้ยหมายถึงว่าคุณจะต้องรักษาความสมดุลทั้งเรื่องการงาน การใช้ชีวิต แม้ว่าจะได้รับความสำเร็จเนาะ การยอมรับจากผู้คน คุณอาจจะต้องมาตรวจสอบงานอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้เกิดข้อบกพร่องที่คู่แข่งอาจจะสามารถนำไปใช้เป็นจุดอ่อนของคุณได้ด้วยนะคะ อ่า ในเดือนนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องมีการเดินทางที่ค่อนข้างเยอะด้วย ได้ Prince Pentacle ซึ่งมันอาจจะในเรื่องของการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร มันอาจจะมีการติดขัดชะงักหรือล่าช้าได้เหมือนกัน อ่า เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมีการตรวจสอบเช็คอุปกรณ์ ยานพาหนะ ระบบการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าบางอย่างอ่ะ คุณอาจจะต้องจ่ายเพื่อเป็นการ maintenance หรือเป็นการต่อประกันต่อสัญญาอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเนาะ ที่จะต้องทำด้วยค่ะ โอเค มาถึง มาถึง King of Swords มาถึงเรามาดูเดือนพลังงานของเดือนกันยายนของชาวธาตุดินกันเนาะ เป็นเดือนที่คุณจะใช้ความเป็นผู้นำในการวางแผนงานวางกลยุทธ์ การใช้ทักษะพิเศษในความเป็นมืออาชีพของคุณมาใช้ในการทำงานด้วยนะคะ รวมถึงคุณต้องมีความชัดเจนในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆด้วย ในเรื่องของความรัก คุณจะต้องมีความชัดเจนในความสัมพันธ์เช่นกัน แต่ควรเป็นความชัดเจนที่คำนึงถึงความเข้าใจ ใช้ความรู้สึกกับคนรักคนรอบข้างด้วยเช่นกันนะคะ โอเค มาถึงบทสรุปของชาวธาตุดินในเดือนกันยานี้ คุณได้ The Chariot กับ King อ๋อไม่ใช่ กับ Chariot เนี่ยแหละ อันสุดท้ายละ กับ King of Swords Chariot ในเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่คุณต้องใช้ความมุ่งมั่น The Chariot ไพ่ใหญ่หมายเลขเจ็ดเนี่ย เป็นไพ่ของการที่จะต้องแสดงถึงความ มุมานะ ความพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจในการที่จะคุณจะกำหนดทิศทางชีวิตของคุณ เพื่อให้เป็นไปในทางที่ปรารถนา ซึ่งการที่คุณมีทิศทางที่ชัดเจนเนี่ย Chariot กับ King of Swords เนี่ย King of Swords คือการมีความชัดเจน การที่มีทิศทางชัดเจนอันเนี้ยค่ะ มันจะทำให้คุณสามารถสร้างโชคชะตาของตัวคุณเองได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เรื่องของความสมดุลน่ะ มันก็ยังเป็น สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ของชาวธาตุดินในเดือนนี้เหมือนกันนะคะ ก็โอเค ครบ ค่อนข้างจะครบถ้วนสำหรับชาวธาตุดินในเดือนนี้นะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จกับเรื่องการงานและเรื่องสิ่งที่คุณคาดหวัง ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย